ไปเลย นี่ น่ากินไหมคะ ทำอะไรกินคะ
แม่จะผัดผงกะหรี่ปูม้าจ้า
อ๋อ
มาดูแม่ทำอ่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้แกะหนังยางมันออกก่อน
โอเคค่ะ อันนี้คือปูแบบนี้เลยเหรอ
อันแม่ตัดละจ้า
ว้าว
เนี่ยแกะตัวนี้มันทิ้งเนี่ย
เดี๋ยวจัดกล้องก่อนแป๊บนึง ตึ๊ดตึ๊ด ว้าว
น้องไปถือเองมาถือมาแม่จะมาสับตรงนี้อีก
ได้เลยค่ะ โอ้ย
อ้าวสับไม่ตรง
อุ้ยน่ากินมาก
ช่ำๆเลยจ้า
โอ้ขอลองแกะได้ไหม
เดี๋ยวแม่สับอีกตัวหนึ่ง
ได้ค่ะ
สับแรงๆลงชึบมันก็จะขาดปุ๊บ ว้าว
ว้าว
แกะหนังยางมันออกก่อน
หนังยางนี่
แม่ไม่ได้แกะตรงนี้เนี่ย
อ่ะ อ๋อ
แกะที่มันใกล้ๆมือก่อนแกะเข้ามา
ใกล้ๆมือก่อน
โอเค
หนูกลัวว่ามันจะตื่นมางับมือหนูจัง อุ้ยน้อง
น้องไปละจ้า
แกะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดึงออกเลยโอเค
เออ
พอแล้ว
โอเคค่ะ
ทิ้งเลยค่ะทิ้งถังขยะ
ตรงนี้คืออะไรคะ
ไอ้ตรงท้องมันเนี่ยแกะตรงท้องมันทิ้งไปเอามาสับ
โอ้ยหนูไม่กล้าสับหรอก
โอเคแม่สับเอง
จะให้ผู้ใหญ่ไม่
หนึ่งสองปึ๊บ
อ่า
อ๋อตัวนี้ไม่มีเลย
หนูขอลองบีบนะ
อย่าเพิ่ง
อ้าว
เอาไปทำความสะอาดกัน
นี่
พอจ้าใบ
ล้างกี่รอบคะ
แม่จะล้างสักสองพอกัน
ว้าวเนอะ
แม่ไปทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ล้างสักสองครั้ง
มันคือไข่เหรอคะ
คือเหมือนมันไหมมันน่าจะเป็นมันมากกว่า
อันนี้มันตัวผู้หรือเปล่าคะ
อันนี้คือ แม่หั่นรวมๆมา แม่หั่นรวมๆไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจ้า ดูดิแม่ก็จะมีไข่ไก่
ไข่ไก่สองหน่วย
สอง
อันนี้ตัวผู้มันไม่มีไข่หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยว ปูม้ามันขาสีน้ำเงินเหรอคะ
อย่างนี้แหละ
เอ๊ะ หนูน่าจะจำผิด
ทำไมหรอ
หนูเคยไปดูใน TikTok เขาบอกว่าถ้าปูตัวสีน้ำเงินมันจะไม่มีไข่
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ไงไข่
ขาสีน้ำเงินค่ะ
นี่ไงไข่มัน
<laughs> อาจจะคนละสายพันธุ์หรือเปล่า เนี่ยนะเด้งๆเลยอ่ะ
ไม่หรอ นี่แหละไข่มันอะ มาเดี๋ยว แม่จะเริ่มทำให้กินแล้ว
แม่
อะไรจ้า
นิดหน่อยแต่ก็บ่อยนิดนึง
อีกอีกอีกพอพอพอเยอะไปแล้ว
<laughs> ทำครั้งแรก
น้ำตาล
กี่ช้อนคะ
น้ำตาลใส่ไปสักครึ่งช้อนก่อนลูกเดี๋ยวค่อยชิมกันค่ะ
นี่นะ
จ้า ลงเลย จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้น้ำตาลแดงก็ได้ น้ำมันหอย
เออ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค
ใส่กี่ช้อนคะ
ใส่ไปครึ่งช้อนเหมือนกัน เอาช้อนเลยก็ได้ค่ะช้อนนี่แหละ
นี่นะ
ลงหมดเลยจ้า
โอเคค่ะ
พอแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นซอสปรุงรส จะใช้เป็นซีอิ๊วขาวแทนก็ได้ซอสปรุงรสก็ได้แล้วแต่คนชอบ
เอาช้อนหายไปไหนนะ
อันนี้ใส่ไปสักครึ่งช้อนก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาชิมก่อน ลงอีกลงอีกลงอีกพอ จ้าแล้วก็คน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 ให้เข้ากัน
น้ำนมละลายไปหรือเปล่าคะ
ได้ยัง แล้วก็เอา ผงกะหรี่มาใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก่อนค่ะลูก
โอเคค่ะ
แม่ก็เทเลยก็ได้
เท่านี้นะคะ
จ้า ลงไปเลย
นี่
ฉันลงคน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 ก็ได้ เอามาอีกเอามาอีก แบบนี้แหละ ลงเลยค่ะคนคนช้อนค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 น โอเค แล้วก็คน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 
แม่คะกล้องมัวค่ะ อุ้ย สีมันสวยขึ้นหรือเปล่า
เอาช้อนมาชิม ถ้าปกติจะต้องใส่พริกเผาแต่ไม่เป็นไรที่บ้านพริกเผาหมด ไม่มีไม่
ใครทำร้ายฉัน
แกะลงแตะมุบโอ้โหได้รอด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 
รอดเหรอ
รอดรอดรอด แกะไข่ได้อยู่รอดแล้ว
หนึ่งอันเหรอคะ
ใช่อีกอันหนึ่งก็จึ๊บปุ๊บ
เฮ้ย
ได้ยัง
ยังไม่แตกเลย
จึ๊บเลย โอเคอย่างนั้นแหละ แกะแกะโอ้ยแกะใกล้ๆหน่อยแม่ก็เลยจะบอกว่าเวลาแกะไข่ <laughs> เวลาแกะไข่แกะให้มันตรงภาชนะ มันจะได้ไม่ออกข้างนอก
ฉันดีนะ
ตีเลย
ไม่เผลอใส่อะไรเข้าไปหรือเปล่าคะทำไมรู้สึกมันเยอะขึ้น หรือเป็นเพราะไข่
คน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 
นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กล้องรับความสั่นนี้ไม่ไหว
มาแล้ว
นี่ค่ะ
โอเคเราก็ได้น้ำแล้ว
มันจะเหนืองี้นะคะ เอ้ย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เหนือ มันเหนือนะเมื่อกี้
ประมาณนี้แล้ว เราใส่ไข่ไปเลยมันก็เลยจะดูไอ้นั่นหน่อย มาขั้นตอนต่อไปเรามาผัดกันดีกว่า
โอเคค่ะ จะบอกว่าไม่กระเด็นค่ะ
กระเด็นนิดนึง
ใช่เหรอ
กระเด็นหน่อยนึง
โอ้ เสียงน่ากลัวมากค่ะ โอเค ใส่หมดเลย ใส่ปุ๊บทีเดียวแล้วก็
ขอน้ำเปล่าหน่อยค่ะ
น้ำเปล่าเหรอคะ มีเท่านี้ค่ะ
ได้หมด นี่เราใส่น้ำลงไปนิดนึง
นี่ รู้สึกภูมิใจมากค่ะ วันนี้
แล้วก็ ปึ๊บ
เพราะช่วงนี้เฟิร์นไม่ค่อยได้เข้าครัวเลย
ปิดฝาไว้เลย
ช่วงนี้เฟิร์นไม่ว่าง
ใช่
ว้าว ใส่นมไหมคะ ใส่อะไรดี
เราให้ปูม้ามันสุกอีกนิดนึง
กลิ่นมันเหมือนกุ้งทอด
กินมันเหมือนอีกระปูนะ
ใช่ มันเหมือนกุ้งกำลังทอด หรือว่ามันเป็นกลิ่นของน้ำมันอยู่แล้ว
กินของน้ำมัน ว้าฟังเสียงสิ
เสียงฟินมากค่ะ รู้สึกได้ยินก็รู้สึกแบบฟินมาก อีก2ขั้นตอนเราทำอะไรคะ เราจะใส่อันนี้หรือว่าใส่อันนี้คะ
เดี๋ยวแม่เราให้ปูม้ามัน สุกดีก่อน
โอ้ยแค่นี้เฟิร์นก็อยากกินแล้ว ถ้าได้กินเฟิร์นคงจะฟินแค่ไหนนะ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันสอบสุดท้าย เอ้าแม่นมเฟิร์นยังกินกันไม่หมดเลย ยังเหลืออีกเป็น20กว่ากล่อง ว้าว
เก็บให้ได้นะคะ
ได้ค่ะ
เอาน้ำผัดมาเลยจ้า เอาน้ำที่เราเตรียมมาเลยค่ะ
ได้ค่ะ
มา
น้ำเราเตรียมไว้ตอนแรกๆนะคะ ไปเราใส่ผง
ปกติเขาจะผัดผงกะหรี่ไปก่อนนะ
กะหรี่ อ้าว
เออ
เราเป็นคน
ไม่ลืม
แปลกๆ
ใช่เราเป็นคนแปลก
ไม่แปลกไม่ใช่ช่องนี้ค่ะ
ๆใช่
เฮ้ยทำไมมันถึงจะเป็นไข่ทอด
ก็เราใส่ไข่ลงไปใช่ไหม
มันจะกลายเป็นไข่ทอดแล้วค่ะ
เราใส่ไข่ลงไปให้มันเกาะหนึบ
ให้มันเกาะหนึบๆผัดทุกตัวเลย
ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะจ๊ะ
ตรงนั้นไม่โดนเลยอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
ได้เดี๋ยวแม่จะทำให้มันโดนไปหมดเลย
ดูตัวนั้นมันหลบทุกการกระทำเลย
<laughs> เนี่ยนะ อ๋อ จะหลบไปไหนพ้น
กลิ่นมันหอมมาก อยากให้ทุกคนได้กินอ่ะ
แล้วเราก็จะผัดให้มันแห้งๆทีนี้จะผัดให้มันแห้งนะจ๊ะ
แห้งๆ แล้วหนูไม่อยากใส่ผักพวกนี้เลย
ต้องใส่ให้มันหอมๆ ทีนี้รอให้ไข่ มันเซ็ตตัวก่อน
เฟิร์นอยากจะบอกว่าเฟิร์นไม่ชอบกินปูหรืออาหารทะเลเท่าไหร่เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะคาวบางทีก็อาจจะแบบอร่อยอะไรเงี้ย ต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่ง
ต้องรอลุ้นว่าแม่ทำเป็นยังไง
ใช่ ใช่
นี่จะทำให้ได้อร่อยไหมนะ
ทำไมมองไปมองมาเหมือนไข่ผำ
ไข่ผำ เดี๋ยวไข่ผำมันสีดำไม่เอ้ยสีเขียวไม่ใช่หรอ
มันอาจจะเป็นไข่ผำที่ปรุงสุกแล้วไง
มันสีแดงเอ้ยมันสีเขียวเหมือนเดิมไม่ใช่หรอ มันสุกแล้วมัน
ว้า
เนี่ย
ว
เสร็จได้ที่แล้วเราก็ เอาผักมาให้แม่หน่อยค่ะ
ใส่ผัก
ตามด้วยผัก เราใส่ทุกอย่างรวมกันไปแล้วนะ
ค่ะ ถ้าใครอยากทำผักแบบนี้มีผักอะไรบ้างคะ
ผักจะมี ขึ้นช่ายแครอท หอมใหญ่ พริกชี้ฟ้าหรือพริกจินดาได้หมด แล้วก็มีต้นหอม
มีน้ำ
แค่นี้จ้า แม่สีสันน่ากินขึ้นไหมเราใส่ผักลงไปแล้วอ่ะ
น่ากินขึ้นค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
แม่บอกแล้วต้องใส่ผัก ไม่ใส่ผักไม่ได้นะจ๊ะ หญิง
เย้ย อ่ะข้างในดูหน่อยค่ะ
ว้าว
ว้าว ไปเลย นี่ น่ากินไหมคะ ร้อนมากค่ะ
อะไร
อืม อืมได้อยู่นะ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
แล้วปกติ บ้านนี้จะไม่กินปูม้ากันนานมากแล้ว เพราะว่ามันคาวใช่ไหมลูก
อืมอันนี้ก็
อันนี้เป็นยังไง
อร่อยดี อร่อย
อร่อย
ก็ มันไม่ได้แบบไม่อร่อยแต่มันก็กินได้ ก็ถือว่าอร่อย
<laughs> เอาดี
กินได้
ๆกินได้อร่อยไหม
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ได้ว้าวใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ว้าวนะทุกคน เพราะว่าใบเฟิร์นไม่ชอบกินปูม้า พี่เป็นไงนะ
อะไรดี
พี่บอกอร่อยดี น้องบอกพอกินได้
อืม
เพราะว่าน้อง
ห้าร้อน
เออร้อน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 วางลงวางลง
เนี่ยมันเป็นกระดองเนี่ย เขาจะตัดตรงนี้กัน
ได้
ออกก่อน
เมนูนี้ถือว่าผ่าน
ผ่าน อืม มันได้เนี้ยประมาณเนี้ยเพราะว่าข้างในมันจะต้องบีบเอาแหละแต่ว่ามันร้อนมาก มันไม่ชอบกินผักแต่เฟิร์นเผลอกินผักเข้าไป เพราะมันรสชาติมันหายหมดเลย อร่อยเลย
กินไปกินมาเริ่มอร่อย
แล้วมันจะมีตรงกรามด้วยแต่ว่าตรงนี้อะไรที่เฟิร์นทำให้มันทำตก ความจริงมันจะมีเป็นกรรไกรตัดกรามอ่ะจะเป็นกรรไกรแข็งๆแล้วเขาจะตัดกึกอะไรเงี้ย
มีเดี๋ยวแม่ไม่ได้เอาไว้
อ๋อ
อือหือ เยิ้มๆเลยช่ำๆเลย
เพื่อจะอร่อยมาก
พี่กินอร่อยมากเลยพี่
บ๊ายบาย